เข้าไม่เข้าท่านผู้ชมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วแล้วท่านผู้ชมหัวพาดมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนี่เอาเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าจุดอันตรายท่านผู้ชมนะเป็นไงกดไหมท่านผู้ชมกลับทำงานท่านผู้ชมสลักร่วงแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเรามาตามกันต่อนะผมเนี่ยฮะนี่ท่านผู้ชม กับผมหายอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยเดินหาแล้วนะท่านผู้ชมไม่เจอท่านผู้ชมผมก็เลยมาสังเกตนะครับผมนี่ฮะนี่ท่านผู้ชม นี่แม่งรอยตีนหมาท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห เพราะว่ากลับเนี่ยวันนี้ฝนมันตกนะครับผมนะฮะนี่ลองดูนะฝนมันตกนะข้างในแห้งนะครับผมเนี่ยข้างนอกนี่เปียกเปียกหมดเลย แล้วผมมองรอยจากเหยื่ออ่อยผมแล้วเนี่ย มันกระจายขึ้นไปข้างบนนะกระจายอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นคนดึงนะผมเนี่ยผมมองดูรอยตีนหมาแน่นอนท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดูนะผมมามองสังเกตรอยนี้อีกนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่ท่านผู้ชมนี่ก็รอยตีนหมานะผมเนี่ยนี่ก็รอยตีนหมาแสดงว่าวิ่งเขาออกไปนี่แหละท่านผู้ชม กลับเตะตีนไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ย หายไปเลยท่านผู้ชม อ่ะนี่เลยท่านผู้ชมวันนี้ช่างจัดกับตัวใหม่มาหายก็หายไปนี่ฮะนี่เลยท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้เป็นกับสายฟ้าครับผมนี่ฮะนี่เลยท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมชิ้นงานตัวใหม่ช่างสายลานะผมเนี่ย ออกมานี่ปึ๊กเลยท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้นี่แหลมมันยังก็เข็มเลยนะผมเนี่ยนะ จัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างจัดตรงนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยรอแป๊บครับผมสำหรับกับสายฟ้านะครับผมนะวิธีการดักผมนะจับบีบแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะบีบอย่างนี้ขึ้นมาฟืดขึ้นมานะตัวนี้จะเป็นตัวหนีบผมเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นเนาะเห็นเนาะนี่ฮะ บีบเข้าไปปุ๊บลั่นปุ๊บก็พั่วเลยฮะเข้าตัวเลยท่านผู้ชมนะบีบขึ้นมาอย่างนี้นะทีนี้เราก็จะเอาสลักตัวนี้นะนี่ท่านผู้ชมนะสลักตัวนี้คล้องนะครับผมนี่ท่านผู้ชมพอคล้องแล้วปุ๊บ เราจะเอาเนี่ยสลักเหยียบผมสลักเหยียบจะเป็นสี่เหลี่ยมนะแต่ตัวนี้จะฟรีกันเลยนะผมเนี่ยนี่จะฟรีแบบนี้นะวางแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ฮะหนูมาเหยียบปุ๊บกับลั่นปุ๊บก็สับใส่ไหลกันเลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างขอดักตรงนี้สักแป๊บนะดักเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ฮะในเลยช่างเอาเหยื่ออ่อยๆไว้ตรงนี้นะฉีดน้ำหอมช่างสายล่าเรียบร้อยอ่อยเข้าไปข้างในนุ่นหน่อยนะผมเนี่ยฮะ ดูกันเลยท่านผู้ชมนะมันจะออกมาไหมท่านผู้ชมจัดไปดูฮะ มาท่านผู้ชมเรามาตามเก็บมหาเทพตัวนี้กันนะครับผมนี่ฮะซึ่งมันไม่เข้ากับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าวันนี้ช่างเอากับสายฟ้ามาเลยท่านผู้ชมเลยฮะมันมองไม่เห็นท่านผู้ชมเลยฮะมันบอกว่าเฮ้ยนี่มันเหยื่ออ่อยช่างสายล่าดีกว่าเอ้ยหอมหอมหอม <laughs> เมื่อวานนี้มันกินเหยื่ออ่อยช่างสายล่าฟรีๆไปเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยด้านหน้าเลยท่านผู้ชมแต่มันไม่เข้ากับวันนี้มันต้องเจอกับสายฟ้าช่างสายล่า <laughs> เอาสายฟ้าผ่าลงหัวมันแน่นอนนะ <laughs> เอาลองดูกันท่านผู้ชมนะหลักการทำงานของมันมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมเนี่ยเอาตัวนี้ค่อนข้างระแวงนะครับผมนะฮะช่วงนี้นี่มีแต่มหาเทพแล้วเพราะตอนนี้มันปลายฤดูแล้วท่านผู้ชม ดูเลยท่านผู้ชมนะ มันจะเข้าไม่เข้าท่านผู้ชมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วแล้วท่านผู้ชมหัวพาดมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนี่เอาเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าจุดอันตรายท่านผู้ชมนะเป็นไงกดไหมท่านผู้ชมกลับทำงานท่านผู้ชมสลักร่วงแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเหลือไหมโอ้โหปักเดียวท่านผู้ชมจมเลยท่านผู้ชมครับไม่มีการดิ้นเลยท่านผู้ชมไม่เหลือท่านผู้ชมไปชมกันตอนเช้าผมไปฮะเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเต็มหัวเลยท่านผู้ชมเลยฮะนู่นนู่นเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยอ้าวกับสายฟ้าเรานะครับผมนี่ฮะโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยใช้ได้ท่านผู้ชมเลยฮะปักเดียวอยู่เลยท่านผู้ชมโอ้โหถ้าเข้ามาแบบนี้ผมบอกเลยไม่มีเหลือติดทุกตัวนะครับผมนี่ฮะนี่ดูห่างๆกันนะฮะตัวนี้ยังไม่ตุยนะครับผมนี่ท่านผู้ชมโอ้โหเบลเลอร์เลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะมาเป็นไงท่านผู้ชม กับเหล็กผมหมาเอาไปกินแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มีรอยตีนหมาด้วยท่านผู้ชมไม่รู้ไปทางไหนเลยท่านผู้ชมนะฮะแม่เซ็งเลยท่านผู้ชมอ่ะสนใจนะผมนะฮะทักแชทเพจช่างสายล่าไปด้วยนะฮะสำหรับ กับสายฟ้าแล้วผมนะฮะช่างจะผลิตออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมนะฮะสำหรับดักตามทางนะครับผมนะฮะดักตามทางดักหน้าปากรูดักมหาเทพที่ว่าเก่งๆเนี่ยผมบอกเลยเจอตัวนี้เข้าไปไม่เหลือแล้วครับผมอ่ะโอเคครับผม